สวัสดีครับทุกคนผมอิงนะครับและในวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปสิ่งที่ผมทำในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมจะทำอะไรบ้างนะฮะเล่นเกมอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับและคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปีนี้แล้วนะครับอ่ะโอเคครับไปดูกันเลยครับว่าผมทำอะไรในปี สองพันยี่สิบสอง บ้างนะฮะ อ่ะซึ่งสิ่งที่ผมทำในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะก็คือ หนึ่ง มีคลิปวิดีโอทั้งหมด สี่ร้อย คลิปในมีคลิปวิดีโอมากกว่า สี่ร้อย คลิปใน YouTube นะฮะสองเอ่อมีผู้ติดตาม สองร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปใน YouTube นะครับผมนะมีผู้ติดตามมากกว่า สองร้อยเก้าสิบ ใน YouTube นะฮะสามมียอดวิวโดยรวมทุกคลิปมากกว่า ห้าหมื่น ใน YouTube นะฮะอ่ะและสุดท้าย สี่ ฮะ ก็มี ผมได้เล่นเกมต่างๆลง YouTube ไปซึ่งมีทั้งหมด สามสิบ เกมนะก็จะมีดังนี้นะฮะก็คือบางเกมมันอ่ะคือไอ้ที่ผมบอกว่ามีหลายเกมเนี่ยคือผมหมายถึงหลายซีรีส์นั่นแหละคือบางคนแบบคือมันหนึ่งซีหนึ่ง Minecraft Short สอง Minecraft Tab แต่มันก็เป็นเกม Minecraft เหมือนกันไงนั่นแหละดังนั้นอย่าเข้าใจผิดผมก็หมายถึงซีรีส์นั่นแหละครับนะนั่นแหละอ่ะซึ่งเกมที่เล่นก็มีทั้งหมด สามสิบ เกมนะครับก็จะมีดังนี้นะฮะหนึ่ง Minecraft Short สอง Minecraft Tab สาม Zuma Deluxe สี่ Zuma Revenge ห้า Limbo หก Geometry Dash เจ็ด Rolling Sky แปด Moosh เก้า Feeding Frenzy หนึ่ง สิบ Feeding Frenzy สอง สิบเอ็ด Turtle Odyssey หนึ่ง สิบสอง Turtle Odyssey สอง สิบสาม Miracle File สิบสี่ เกม V หก ตัวก็ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงนะฮะ สิบห้า Rabbit Ribi สิบหก Minecraft สอนสร้าง สิบเจ็ด Eli Action สิบแปด Freeway สิบเก้า Planet of the Eyes ยี่สิบ Hamster Ball ยี่สิบเอ็ด Burger Shop หนึ่ง ยี่สิบสอง Burger Shop สอง ยี่สิบสาม Lovely Planet ยี่สิบสี่ Lovely Planet Arcade ยี่สิบห้า Super Lovely Planet ยี่สิบหก Peggle แบบตอนเช้านะฮะแล้วก็เอ่อยี่สิบเจ็ด Peggle แบบตอนคืนนะฮะ ยี่สิบแปด พืชประทัดซอมบี้ ยี่สิบเก้า Mini World เอาชีวิตรอดนะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดนะสามสิบก็คือ Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองครับนะ Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสอง นั่นแหละที่เล่นไปที่ที่แบบปัญหาเออแบบหายก็ถือโซ่ปิดซีรีส์ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงผมเพิ่งเห็นว่าตรง Mini World เอาชีวิตรอดอะผมเขียนคำว่าชีผิดนะฮะไปเขียน เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะนิดหน่อยขี้เกียจแก้แล้วนะฮะอ่ะซึ่งผมได้เล่นครบทั้งสามสิบเกมในปี สองพันยี่สิบสอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะดังนั้น เรื่องทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยผมก็จะปล่อยให้มันผ่านไปและผมจะเริ่มต้นใหม่กับปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็ ก็เอ่อซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำ เกมที่ผมจะเล่นในปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะก็ จะมีดังนี้นะฮะหนึ่ง Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดเก้าจุดสอง นะฮะส สอง Mini World เอาชีวิตรอดนะฮะ สาม Minecraft Mod Pack นะนั่นแหละ ซึ่งก็จะมีแค่ สาม ซีรีส์นี่แหละ เพราะว่าผมเคยบอกไปเมื่อนานมาแล้วนะฮะ ก็ในคลิปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะ ว่า สาม ซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็น สาม ซีรีส์หลักที่ผมจะเล่นลงอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ส่วนในเกมอื่น สามสิบ เกมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะไม่เอามาลงซ้ำแล้วนะ เพราะว่ามันจะดูน่าเบื่อเกินไปนั่นแหละ ผมจะไม่ลง สามสิบ เกมที่เหลือพวกนั้นแล้วก็ให้มันก็ผมตั้งใจว่าจะลงให้เสร็จในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นแหละ แล้วก็จะไม่ไปยุ่งกับมันแล้ว แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม เลยกับกับแค่ สาม ซีรีส์นี้เนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆนะผมนะ อืม อ่ะ ก็แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมทำคลิปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมสัญญาเลยนะฮะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมจะปรับปรุงให้คลิป ผมจะปรับปรุง ผมจะทำคลิปให้มันดีขึ้นนะผมนะ อ่ะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าเรื่องราวทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เกมที่ผมเล่นไป สามสิบ กว่าเกมเนี่ย ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอะไรยังไง ผมก็จะปล่อยมันไปนะนะ ผมก็จะปล่อยมันไปนะฮะ และผมจะเริ่มต้นใหม่กับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนะ และคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับนะ โอเคฮะ ยังไงก็ตามฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในปีหน้านะครับนะ Happy New Year ผมทุกคน บ๊ายบาย